สวัสดีครับ อยู่กับผมชาติจากช่องแฟนบอลนะครับ ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วเริ่มต้นกันที่ฝากทุกคนครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับ คลิปวันนี้ครับเราจะพูดกันถึงเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด มีอัปเดตต่างๆ มากมายหลายอย่างที่น่าสนใจที่เป็นทั้งข่าวดี และข่าวที่แฟนบอลยูไนเต็ดอาจจะรู้สึกห่วงวิตกกังวลสักเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันครับ แต่ก่อนจะว่ากันถึงเนื้อหาต่อไปนี้ครับ ต้องขอขอบพระคุณทาง Suzuki มาณที่นี้ด้วยครับผม
Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ
ส่วนคลิปนี้ครับเราเริ่มกันที่ผลการจับสลากศึก เอฟ เอ ครับรอบ สาม เมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละครับที่บอกว่าการจะเป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยหรือการจะไปได้ไกลในบอลถ้วยเนี่ยบางทีเรื่องของจังหวะโชคดวงมันก็สำคัญเหมือนกันและสิ่งนั้นเราก็หมายถึงการจับสลากนี่แหละครับเพราะเมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดถูกจับไปเจอกับอาร์เซนอลตั้งแต่รอบ สาม หรือรอบแรกของบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกเลยต้องบอกว่ามันถึงคราวซวยคราวเคราะห์จริงๆของรูเบน อโมริมครับเพราะถ้าเกิดเป็นยุคเอริกเทนฮากหากใครจำกันได้ไม่ว่าจะเป็นบอลคาราบาวคัพหรือจะเป็น เอฟ เอ คัพก็ตามเขามักจะมีผลลัพธ์ในแง่การจับสลากที่ค่อนข้างดีนะเจอกับทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งหรือเจอกับทีมที่ยังไม่ได้อยู่ในระดับพรีเมียร์ลีกเมื่อเริ่มต้นในรอบแรกๆแต่นี่ครับยุครูเบน อโมริมเอาให้รู้จักกันไปเลยเจอกับทีมใหญ่โดยโปรแกรมการเจอกับอาร์เซนอลครับเป็นการไปเยือนเอมิเรตตามโปรแกรมที่ออกมาก็คือวันที่สิบเอ็ดมกราคมก็คือสัปดาห์ที่สองของช่วงต้นเดือนมกราปีหน้านั่นแหละครับโดยไอสิ่งที่มันน่าห่วงกังวลเนี่ยนอกจากจับมาเจออาร์เซนอลแล้วก็คือก่อนเกมที่ยูไนเต็ดจะเจออาร์เซนอลในวันที่สิบเอ็ดเราถอยหลังกลับมาช่วงดึกวันที่ห้ามกราคมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบุกไปเยือนแอนฟิลด์ก่อนหลังจบทริปการเยือนแอนฟิลด์ยูไนเต็ดของรูเบน อโมริมต้องบุกไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในศึก เอฟ เอ คัพต่อนี่แหละครับคือโปรแกรมที่มันน่าห่วงน่ากังวลจริงๆของรูเบน อโมริมแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพอถึงช่วงเวลานั้นผลงานทีมจะเป็นยังไงเอาครับถึงตรงนี้ก็เป็นกำลังใจเอาใจช่วยเอาใจเชียร์รูเบน อโมริมและแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันต่อไปเนาะถัดมานอกจากนี้ครับอาจจะเป็นข่าวดีที่มาชุบให้แฟนๆยูไนเต็ดรู้สึกกระหยิ่มยิ้มย่องกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะมันมีข่าวจากสื่อสเปนครับที่รายงานว่าทางเรอัลมาดริดนั้นได้เมียงมองหรือได้ชายตามองดิโอโก ดาโลสุดยอดแบ็คขวาจากทัพปีศาจแดงเอาไว้เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพเหมือนกันแต่ตรงนี้ย้ำก่อนว่าทางราชันชุดขาวเขามองดาโลไว้เป็น choice ทางเลือกรองจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็เท่านั้นแต่พอแค่มีข่าวนี้แวบมาแฟนๆยูไนเต็ดก็อืมจริงหรือเปล่าไอ้ที่จริงหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ห่วงว่าจะไปนะห่วงว่าจะไม่ไปนะสิ แต่ประเด็นครับข่าวนี้ก็ต้องย้ำกันก่อนว่ามันอาจจะต้องฟังหูไว้หูซะหน่อยเพราะว่าถ้าดูจากทิศทางการเสริมทัพของมาดริดเนี่ยดูเหมือนเขาจะไม่พยายามใช้เงินและจะพยายามเซ็นนักเตะฟรีมากกว่าฉะนั้นดาโลที่อยู่ในเคสของการต้องใช้เงินเอาจริงๆถ้าเราเป็นแล้วมาดริดเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะใช้เงินที่มีเนี่ยเพื่อดิวเดียโก้ดาโลจริงหรือเปล่าอันนี้ฟังหูไว้หูย้ำกันไปก่อนเนาะทุกคนเนาะและถัดมาครับคราวนี้เป็นข่าวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสนใจผู้เล่นอยู่คนหนึ่งและเชื่อว่าเป็นผู้เล่นที่เป็นแฟนปีศาจแดงกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะอยากให้ทีมเนี่ยเซ็นเข้ามาอยู่แล้วนั่นคือแนวรุกของสปอร์ติ้งลิสบอนดาวยิงคู่บุญของรูเบนอมริมอย่างวิกเตอร์เยอเคเลสนั่นแหละครับโดยช่วงคืนที่ผ่านมาครับมีรายงานจากโฟเลนเพเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวจากสกายเยอรมันเนี่ยเขารายงานว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเริ่มต้นอยู่ในกระบวนการเจรจาให้ความสนใจวิกเตอร์โยเคเลสเป็นที่เรียบร้อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในตัวของโยเคเลสก็ไม่ได้มีแค่ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจเพราะเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้เองก็กำลังให้ความสนใจเยอเคเลสเหมือนกันเนื่องจากตัวเยอเคเลสครับอย่างที่รู้กันว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งนายใหญ่ของถิ่นปีศาจแดงและผู้ที่เข้าไปทำงานใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตำแหน่งที่แทนซิกิเบเกลิสไตน์นั่นเองฉะนั้นครับถ้าเกิดพูดกันเรื่องแง่ความสัมพันธ์กับทางซิตี้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับฮูโกเวียนากับทางยูไนเต็ดก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับรูเบนอมริมฉะนั้นต้องรอติดตามครับว่าข่าวนี้มันจะมีแนวโน้มความเป็นไปได้ไปในทิศทางไหนแล้วสุดท้ายใครจะได้ล่าลายเซ็นวิกเตอร์เยอเคเลสไปร่วมทีมกันแน่แต่ทีนี้ครับข่าวนี้จะต้องดึงสติถอยหลังกลับมานิดนึงเนื่องจากว่าเราลองมาย้อนดูต้นทางข่าวครับฟอร์เรนแพทเทนเบิร์กเป็นผู้สื่อข่าวจากสกายเยอรมนีและข่าวที่เขารายงานคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรจากลีกอังกฤษให้ความสนใจวิกเตอร์เยอเคเลสหรือกำลังทำข้อมูลพูดคุยในดีลของวิกเตอร์เยอเคเลสผู้เล่นจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่อยู่ประเทศโปรตุเกสสังเกตความเชื่อมโยงไหมครับทุกอย่างมันดูแบบไกลตัวกันไปหมดเลยเพราะฉะนั้นข่าวนี้ฟังหูไว้หูไม่ต่างกันครับผู้สื่อข่าวเยอรมันรายงานข่าวว่าทีมในอังกฤษสนใจนักเตะจากโปรตุเกสมันจำเป็นต้องฟังหูไว้หูจริงๆแล้วรอดูว่าถ้าเกิดทิศทางสื่อในอังกฤษมีรายงานแนวโน้มที่ไปในทางนี้ค่อยเริ่มที่จะเชื่อกันทีละนิดทีละนิดแล้วกันตรงนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันซะหน่อยนะทุกคนนะแต่ตรงนี้ก็เว้นที่ว่างให้ทุกคนคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับคิดเห็นยังไงบ้างอยากได้ไหมเยอเคเลสส่วนนอกเหนือจากนี้ครับก็จะมีรายงานที่ว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มที่จะอยู่ในกระบวนการพูดคุยเรื่องการต่อสัญญาใหม่ให้กับอามัดเดียโลดาวเตะที่เปล่งประกายเหลือเกินหลังจากที่เอริกเทนฮากกระเด็นออกจากตำแหน่งนายใหญ่ของปีศาจแดงไปที่เราใช้คำนี้เพราะว่าอามัดเดียโลตัวเขาจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเปล่งประกายหรือฟอร์มดีในยุคของรูเบนอมริมในตำแหน่งวิงแบ็กเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเจ้าตัวฟอร์มดีตั้งแต่ยุครุดฟานนิสลอยที่ได้โอกาสทุกครั้งก็ทำผลงานได้ดีมีส่วนร่วมกับประตูแล้วช่วยเกมได้ดีมากๆในตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวา พอผลัดใบมาอยู่ในยุครูเบน อโมริม สอง เกมที่สตาร์ตตัวจริงในพรีเมียร์ลีกและ หนึ่ง สำรอง อาหมัดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนซื้อใจแฟนๆปีศาจแดงไปทั้งใบไปเต็มดวงแล้วจริงๆ แถมเจ้าตัวครับยังสามารถซื้อใจรูเบน อโมริมเป็นที่เรียบร้อย จากรายงานของสื่อต่างประเทศก็รายงานว่ารูเบน อโมริมมองอาหมัดไว้เป็นคนสำคัญ และต้องการให้สโมสรครับเร่งดำเนินการต่อสัญญาหรือเคลียร์เรื่องสัญญากับอาหมัดให้มันเรียบร้อย ตรงนี้เชื่อว่าแฟนๆยูไนเต็ดก็น่าจะเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ารีบๆให้เธอสัญญาเนี่ยแต่ไอ้ที่น่าสนใจครับในเรื่องสัญญาของอาหมัดมันไม่ใช่แค่ว่าต่อไปเถอะเขาจะได้อยู่ช่วยทีมไอ้ตรงนั้นมันเป็นเรื่องที่แน่นอนครับผิวเผินแฟนๆต้องการสโมสรต้องการรูเบน อโมริมต้องการแต่ detail ที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นคือกระบวนการร่างสัญญาแล้วทำสัญญาของ Ineos Group ที่เราไม่รู้ว่าแมนยูไนเต็ดจะมีหน้าตาสัญญาเป็นยังไงในเรื่องของจำนวนปีที่จะต่อกันกี่ปีและเรื่องของตัวเลขรายรับที่อาหมัดจะได้รับจากสัญญาฉบับถัดไปจุดนี้น่าสนใจมากๆเพราะปัญหาของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในตลอดยุคการบริหารที่ผ่านมาคือการที่ไม่ยอมปล่อยนักเตะที่ควรต้องปล่อยและไปต่อสัญญาให้กับนักเตะที่บางทีไม่ควรจะได้อยู่กับทีมต่อไปแล้วไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่นไม่เข้ากับผู้จัดการทีมหรือฟอร์มการเล่นรายบุคคลก็ตามปัญหานอกจากที่ไม่ควรจะต่อแล้วบางทีบางครั้งยังไปต่อสัญญาให้นักเตะในจำนวนเงินที่มันมหาศาลเกินไปแล้วปัญหาทีนี้ตัวนักเตะก็หมด passion ไร้ความกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะพัฒนาตัวเองแถมเมื่ออยู่ไปแล้วทีมอยากจะขายก็ขายยากเพราะมันก็คงมีน้อยสโมสรมากๆที่จะจ่ายค่าเหนื่อยในระดับสูงให้กับนักเตะที่ผลงานไม่ดีมีแค่แมนยูไนเต็ดเท่านั้นแหละครับที่พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับนักเตะที่เล่นแบบเช้าชามเย็นชามอันนี้ขออนุญาตพูดกันแบบตรงไปตรงมาเพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วจริงๆฉะนั้นน่าสนใจครับว่าสัญญาฉบับต่อไปนี้ของอาหมัด เดียโลเขาจะได้รับในตัวเลขเท่าไหร่ทั้งจำนวนปีและจำนวนค่าเหนื่อยที่ได้รับมันจะเป็นสัญญาฉบับที่ทำให้แฟนๆยูไนเต็ดเห็นทิศทางการบริหารของอินเนออสเลยว่าอ๋อเขามีแนวทางเจรจาแบบนี้เขามองอาหมัดไว้เป็นนักเตะคนสำคัญประมาณนี้และเขากำหนด rate ค่าเหนื่อยไว้ประมาณนี้ต่อสัปดาห์ให้กับนักเตะคนสำคัญและอย่าลืมนะครับว่าอาหมัดปัจจุบันอายุเพิ่งจะยี่สิบต้นๆถ้าเกิดเซ็นกันสัก สี่ห้า ปีไปถึงสัญญาจนหมดก็คง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เขายังเหลือที่ว่างให้อีกหนึ่งฉบับเหมือนกันในการที่อาหมัดจะได้ต่อสัญญากับทีมฉะนั้นครับถ้าเกิดเราไปทุ่มตั้งแต่ตอนนี้ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์และอาหมัดอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จะไปต่ออีกฉบับนี่โอ้โหมันคง สามแสน กว่าปอนด์อีกก็คงไม่ work แล้วล่ะครับทีนี้น่าสนใจจริงๆรอดูครับว่า อินเนออสจะบริหารจัดการค่าเหนื่อยในส่วนนี้อย่างไรกับสัญญาฉบับใหม่ของอาหมัดเดียโลครับส่วนในเรื่องดีลของวิกเตอร์เยเคเลสแฟนๆหลายคนน่าจะสนใจก็ต้องรอติดตามครับเพราะว่าย้ำเลยว่านอกจากสื่อรายงานเนี่ยเป็นคนละทิศคนละทางแล้วมาจับรวมกันแล้วมันจะมีเรื่องของกฎการเงินที่แมนยูไนเต็ดอันนี้เราย้ำให้ฟังกันอีกสักครั้งเป็นกฎการเงินที่แมนยูไนเต็ดกำลังพยายามระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งสิ่งที่อินเนออสกำลังทำมีทั้งการปลดเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันออกจากทูตมีทั้งการปลดพนักงานลดค่าใช้จ่ายมากมายเต็มไปหมดแถมล่าสุดมีการขึ้นค่าตั๋วแล้วมันชัดเจนครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังกระเสือกกระสนในการเอาตัวรอดจากวิกฤตกฎการเงินอยู่ฉะนั้นการจะเสริมทัพณเวลานี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายต่อให้จะเป็นช่วงซัมเมอร์ก็ตาม องค์ประกอบหลายอย่างมันจะต้องมา connect กันพอดี มีทั้งเรื่องผลงานยูไนเต็ดจำเป็นต้องไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกบอลถ้วยถ้าได้แชมป์ก็ถือว่าดีเข้ารอบหรือก็ถือว่าดีเพราะว่าได้เงินค่าตอบแทนกลับมา และก็ยังมีในเรื่องของนักเตะรายบุคคลที่จะต้องปล่อยออกจากทีมด้วยยูไนเต็ดไม่มีทางที่จะทุ่มเงินซื้อนักเตะคนนึงเข้ามาในจำนวนมหาศาลแน่ๆ ถ้าพวกเขาไม่สามารถปล่อยใครออกไปได้เลย และคนที่มีแนวโน้มว่าอาจจะโดนปล่อย ก็มีทั้งในรายอย่างอันโตนี่หรือที่มีข่าวอย่างดิโอโก้ดาโลก็ถือว่าน่าสนใจ รวมถึงคาเซมิโร่กับเอริกเซนอาจจะเป็นเคสที่ไม่รู้จะได้เงินมากน้อยขนาดไหน แต่ก็เป็นเคสที่น่าจะมีการผ่องถ่ายออกไปหลังจบฤดูกาลนี้ อันนี้คือตามคาดการณ์นะครับ รวมไปถึงนักเตะอย่างมาคัสแรดฟอร์ดมันก็น่าสนใจว่านี่ถึงจุดสิ้นสุดหรือยังสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอถ้าพูดกันถึงเรื่องของลูกหม้อเนี่ยเราก็มีอเลฮันโดกานาโชไงลูกหม้อสไตล์เดียวกันอีกคนนึงลองไปเข็นกับทางนั้นดูแล้วลองปล่อยแรดฟอร์ดออกจะดีไหมอันนี้โยนไอเดียโยนคำถามให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับเพราะถ้าเกิดยูไนเต็ดต้องการเสริมทัพก็ต้องมีการผ่องถ่ายนักเตะอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำจริงๆครับและทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวอัปเดตของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจากช่องแฟนบอลถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับแฟนบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมชาติแฟนบอลขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ